ถ่ายคลิปเราไปกินบริง นี่ เบา
กินเผ็ดได้บ่ปอนนะ
ได้
รอดเอาได้บ่
สบายดีป้าลุงมื้อนี้พากันมาไปหาเห็ด
ปะ
ไปหาเห็ดละโงก
หาซองเบิ่งเฮ็ดละโงก
โทรหากันที่มือที่มือจนได้
แม่น
ไปที่นี่
เขาว่าเฮ็ดละโงกออกทุกคนไปพากันไปส่องเบิ่ง กับลูกกับหลาน คันบ่มีกระตางเลาะป่าละดุงเลยนะทุกคน ค่ำแล้ว เพิ่นร้านให้เบิ่งหมด สบายดีสู่ทุกคนทุกมองทุกบอน ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้วทุกคน พาเข้าป่าหาเห็ดหาหอนหา อยู่หากินบ่ได้อยู่บ่ได้เช่า บ่ได้ห้างเตนปะ
ห้างเต็นตัวกัน แต่ว่าแล้วว่าเลย
ปะ
อ้าวเฮีย
จะอ่อนหมดทุกคนก็มันเห็ดเฮือนนะ
เอาครบ
พูดพากันไปแล้วพูด แถวนี้ละหา เฮ็ดเนี่ยก็เอาเบิดเด้อ
ดอกที่ขาวๆที่
เสียงกล้องคนนี้ทุกคน
นี่พี่เลย
นี่เฮ็ดไปเห็นเฮ็ดอะไรนี่เอานี่ นั่นในเงาจิกนะพู นั่นนะ
เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดเพิ่ง
เก็บมาเก็บบอน
เฮ็ดเพิ่งหวาน นี่ทุกคน
มีดกระตาได้ปาดตีนออก มาถือหัวก็เด้อเพิ่นผุดก้มนะ ปาดตีนออกก่อนก็ได้ แต่เขาไกลมีดแล้วปอน ตัดเอาตัด
ผ้าบ่เป็น
เออบ่ต้องตัดขนาดยุบโลด นี่เบิ่งให้เบิ่งดูแวมือเบิ่งเนื้อมือตะกล้องนะปอน เอาไปมือ เก็บเห็ดทุกคน คือยังอยู่ดอกหนึ่งแม่นบ่ลิงนั่นนะ หั่น นี่ นี่ แม่นบ่
อันนี้ตีนมัน
เอาโลดมันอืด พอทำนั้นแล้ว
เลยน่ะ
ใส่ดอกกระเจียวนะ
ดอกกระเจียวตัวเก่า มองไม่เห็น
ไปย่างจะซึ้งย่างไป
เอ้ยหมดอีกแล้ว
มันบ่แม่นดอกกระเจียวดอกอะหยัง
ดอกม่วง
เห็ดน้ำหมาก
ก็คงคือตาดีแท้โอ้ยมึงเด้
ก็ดีเลยนี่ในสองดอกมาเอาพละดอกมาไว้
ของคุณใหญ่
สองดอกนี่นี่เม็ดบ่ดอกนี่ ดอกนั่น
ว้าวทุกคน
หักตีนมันออกนี่ดอกเอาแม่นี่เม็ดบ่เม็ดบ่
นี่
เอาแม่ปอน
อะไรวะ นี่ทุกคน งามงามทุกคนออกใหม่ๆสดๆดอก
ปะ กระเจ้าว่าเฮ็ดละโงกออกทุกคน เห็นเพิ่นออกในเพจน่ะลายดอกก็เลยมาว่าซั่นซะ หากในโคกเฮาหาน่ะยังบ่เห็นดอก เห็นบ่ ผีมาทางผี เหลืองนี่ เห็ดละโงกก็ต้องออกที่นี่ออก
ตัดตีนมันบ่
ดอกเดียว บ่ต้องตัดเอาโลด
ทุกคน ดอกเดียวบ่มีหมู่ เหงา
มันเหงาเอาไปเลย <laughs> มันเหงาเอามันบ่มีหมู่เอาไป
บ้อง
ในไสบงน่ะ
ต้องลุม
บงหยัง
บ่ชอบ เลย
หอมอากาศยามแลงทุกคนถือกลิ่นอากาศ หอม หอมใบไม้ เลาะทางนั้นละลิง เลาะแล้วก็เกี่ยวมันพี่ ไปย่างป้อน
อยู่โน่นนี่
ผู้พากันไปแล้วไปย่าง รีบๆไปเลย หือ เอิ้นไผ คือเอิ้นแม่ ได้ใส่ ไปเบิ่ง มันแล่นเข้าไปบ่
ก่อนคน
ใหญ่บ่ เห็นบ่เห็ดไข่ท่านะ
งูตัวนี้ใหม่ๆหรือเปล่า
เห็นบ่เห็ดไข่ท่านะสู ไปย่าง
ดอกขาวๆดีดอกอย่าง
ใส่เงี้ยหูเงี้ยนะ
ดอกขาวๆเลย
มันเข้าท่านบ่
เฮ็ดเงินแต่ว่าเฮ็ดอย่างนี้นะ
หูแย่หูบึ้ง เห็ดผีเบอร์
เฮ็ดอย่างนี้นะปะคง
ใส่ เห็ดผีเบื่อ
ว่าสิบ่มีฮูเว้อีกนะ มึงเป็น
ใคร
เฮ็ดไง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดที่เบื่อ
ไม่ใช่เฮ็ดนะ ไม่ใช่เฮ็ดผีเบื่อ ทุกคนนี่นะเฮ็ดอันนี้ เสียงแดดกำลังส่องเป็นเล่าเป็นเล่าทุกคน เฮ็ดหยัง
บ่แม่นใบไม้ นึกว่าเฮ็ด บ่
เบิ่งฮะ มากระบกบ่ได้มากระบกทุกคน ปะ ซองจะไปเห็นธนาสู เฮ็ดหยังได้โพนเฮ็ดหยัง
นั่นน่ะเฮ็ด
เฮ็ดพี่เบื่อเฮ็ดหยัง
เบื่อ เนี่ย อันนี้เฮ็ดหยังตรงนี้
เฮ็ดแย่หรือเฮ็ดหยังเบิ่ง เบิ่งยุงกินได้ปอนเฮ็ดปัวปะสู
บ่แม่น
เฮ็ดพี่เบื่อ
หูแง่บ่จัง
ไปยัง
สงสัยเป็นหูตุน
เฮ็ดพี่เบื่อเฮ็ดพี่บ้า
อะไรทำไมใหญ่จังเลย สงสัยเป็นตุนทำไม
เฮ็ดหยัง เออเอานะแม่เฮ็ดน้ำหมาก
เฮ็ดดี
ท้องดอก
เก็บดิแม่ เหี่ยวเลย
มันเหี่ยวบ่เหี่ยวก็บ่เอา
เนี่ย
มันเหี่ยว
ดอกเดียวนึง
เหี่ยวแดด พุ่นเลาะท้องลิงยังมีเฮ็ดอันเลี้ยงทางหน้าจ้ะผมเออทางพุ่นแหละ
เนี่ย
เออ
สร้างเก่าทุกคนเห็นแล้วดอกนึงนี่ทุกคน
คักอะไรดอกน้อยคักๆเนาะ
กลมกลมเป็นเป๊ะ ไปทุกคนไปหาต่อ
น้องปอนน่ะสิเป็นไข้จังหน่อยทุกคนผมบ่หันปานใด บ่ไหวปานใด บ่ปอน เป็นไข้บ่ มันวิวก็บ่ค่อยงามทุกคนอันตะเวนมันส่องเป็นเหล้าแล้วมันโลด ถือกับชีกล้อง ส่องเฮ็ดปวกนี่เด้ออ้ายยุงยุง มีแต่ยุงมักปอนเบิ่งยุงเด้อปอน ยันยุงกิน ยันยุงกินเจ้าส่องเบิ่งแน่
เฮ็ดนี่บ่ เฮ็ดน้ำหมาก
ไม่ใส่
เผา
เฒ่าแล้ว
เอาก็เผามัน
เฒ่าบ่ เฒ่าก็บ่เอา มื้อนี้ก็ถือว่าบ่มานเนาะทุกคน พากันมาเลาะป่าเลาะดงกับลูกกับหลาน เลาะเบิ่งเลาะชมซื่อๆ ปะ เลาะฮอดพู้นเฮาก็เมือแล้ว มันบ่มีทุกคน พอเห็นมันออกในเพจในไลน์เท่านั้นกัน เขาเจ้าคือว่าได้เห็ดละโงกเอาไปขายหั้นนะ ว่าซั่นซะ คนใกล้กันนี่แหละ มาว่าคือบ่เห็น สงสัยเขาเจ้าไปเยื้องเอาเห็ดละโงกทุกคน ไข่มันนะ อันจั่งซี้มันบ่ออกมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะทุกคน ยุงกินบ่ไปย่าง เกาหน้าเกาหลังอยู่บัดนี้ เพราะมันค่ำเลยเด้ ไป ปุ้ม กล้องเฮาก็ยุงก็กินคือกัน เฮ็ดปอนเด้
ปอนไปหู เขาผู้ย่างขายดีมัน
เออ ไป
ไปกัน
เห็ดเขาบ่มีทุกคน
ไปกันต่อ
กระต่าเป่าบ่เบิ่ง เฮ้อ สองสามดอก มันบ่มานทุกคน บ่ว่ากันมาย่างเลาะป่าเลาะดงซื่อ น้องปอนแล้วเป็นไข้
อยู่หนึ่ง
อิหยังเฮ็ดหยัง เบิ่ง เออ คืองามแท้วะ เห็ดพุงหมูมันเฒ่าแล้ว
กินได้บ่
บ่ ไป
บ่มีคนเอามานานแล้ว
เบิ่งยุงขบหูเด้อปอน วืนๆ อยู่มันค่ำทุกคน พาลูกหลานมาหาเลาะเห็ด ใช้มะม่วงยัง โพดโพทุกคนเอ้ย เลาะหาเห็ดก็บ่มาน หอมเห็ดปวกแม่นบ่ ดมเบิ่งดู ไปไป เผาย่างยุงสิหามเข้าป่า
ต้นหมากม่วงยังนี่
มะม่วงคัน
มันกินได้บ่
ได้เลย กินก้อยแจ่วมัน ก้อยแจ่วหวานๆ มากิน แจ่วหวานก็ได้ แจ่วส้ม แจ่วปลาแดกปลาซิวแล้วมาคุย แซ่บ ป๊าด ยุงไล่ไปย่างๆ ยุงแตกวุ่นๆ เห็นหยัง
ไปรถน่ะ
เห็นเห็ดบ่
บ่
แม่นจะบ่ทางออกนั่น
ห้องน้ำ
มันบ่แม่นทางออกอันนั้นน่ะ
ทางที่ เดี๋ยวถ้าเขาก่อน
นั่น ไปทางนั้นบ่ ไปทางข้างครัวลิง ไปส่องมึงเห็ดบ่
ทางออกก็มีเด้อจ้า
ไปเมื่อยันยุงกินหน่อไม้ก็บ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้
ได้
เดือมตาผู้สู แดดกำลังส่อง ทุกคนเด้อบ่ได้เฮ็ดจักดอกจักหนวกเลย ก็ขอบคุญคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งที่ชมนะตอนนี้แต่ต้นจนจบ พาหลานลูกหลานมาเลาะป่าเลาะดงเลาะเบิ่งเลาะชมบรรยากาศอยู่ป่าทุกคนยามมื้อแลง ปะเมอ
ทางออกแล้ว
ทุกคนดูยุงกินเฮานะมันเฮาทันได้ตบมันนะ โพดโพยุงทุกคนจะมาคัน โอ้โธ่ยุงมันอันตรายเด้อ ฮะ ปลาปะเหรอ มาหม่องเก่าทุกคน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ FC ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่ติดตามที่รับเบิ่งรับชม แต่ต้นจนฮอดปลายฮอดเหงา คลิปนี้ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้ทุกคนถ้าว่าถืออกถือใจก็ ขอบคุญคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งที่ชมที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาที่ว่าดูย้อนหลังที่เปิดทีมปะไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีลูกหลาน
สบายดีบ๊ายบาย
ปอน
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ
จ้า
กดคน
อืม